โซอีเจน โซอีโจชัว คืนนี้อย่าลืมมานอนที่ห้องข้าด้วย
นอนเหรอ
เสด็จพ่อเอาจริงเหรอนี่
เอ๊ะ ครึ่งเดือนเลยนะ น่ากลัวจังเลย
หลังมื้ออาหารอุทยานหลวง
เอ๊ะ เอ๊ะ ท่านโลกิ ท่านเรียกพวกเรามาทำไมเหรอคะ เอ๊ะ
ไม่มีอะไร ข้าเพียงอยากจะถามอะไรเจ้าหญิงเจนสักหน่อย ขอให้เจ้าออกไปก่อนเถอะ
เชอรี่ เจ้ากลับไปก่อนเถอะนะ ข้าจะคุยกับท่านปู่โลกิสักหน่อย ได้เพคะ งั้นท่านต้องรีบกลับนะเพคะ ท่านปู่โลกิ ท่านมีธุระอะไรกับข้าหรือคะ
ท่านเป็นใครกันแน่ ท่านแฝงตัวเข้ามาในจักรวรรดิรอเรนด้วยจุดประสงค์อะไรกันแน่
เอ๊ะ ท่านปู่โลกิ ท่านพูดเรื่องอะไรน่ะ ข้าก็คือข้ายังไงล่ะ ที่เข้ามาอยู่ในวังแห่งนี้ก็เพราะว่าครั้งนั้น เสด็จพ่อเลือกข้ามาจากงานประลองครั้งนั้นเพียงเท่านี้เอง เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆเขาถึงถามเรื่องพวกนี้กับเราล่ะ หรือจะเป็นเพราะเรื่องที่ให้เจ้าชายโจชัวกินแอปเปิลเข้าไป
หยุดโกหกกระหม่อมได้แล้ว
อะ
ตำราอื่นๆกระหม่อมไม่กล้าพูดถึง แต่หากเป็นตำราแพทย์ในโลกนี้ ไม่มีเล่มใดที่กระหม่อมไม่เคยอ่าน กระหม่อมไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าผลไม้ก็สามารถรักษาอาการป่วยได้ บอกมานะ ท่านเป็นใครกันแน่ และรู้ได้อย่างไรว่าผลไม้สามารถช่วยรักษาอาการของเจ้าชายโจชัวได้ หรือไม่ก็บอกกระหม่อมมาว่าท่านเห็นมาจากหนังสือเล่มใด
อะ
หากกระหม่อมหาพบก็จะยอมเชื่อท่าน
ข้าไม่ได้โกหกท่านนะ ที่จริงไม่ได้มีหนังสือไหนบอกหรอกนะ แต่เป็นเพราะเชอรี่ เชอรี่บอกว่าตอนที่นางยังเด็ก ในละแวกบ้านนางมีพวกเด็กยากจนอยู่ พวกเขาป่วยเหมือนกับเจ้าชายโจชัวไม่มีผิด ต่อมาพวกเขาไปกินผลไม้เข้าโดยบังเอิญแล้วก็หายดี เพราะว่านี่เป็นโรคที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆ กับครอบครัวที่มีฐานะยากจน ข้ากลัวว่าถ้าพูดออกไป พวกท่านจะไม่เชื่อก็เลยโกหกไปว่าอ่านมาจากหนังสือยังไงล่ะ
เป็นเช่นนี้เองหรอกเหรอ ก่อนหน้านี้ข้าเองก็เคยได้ยินมาบ้าง ว่าเด็กที่เกิดในครอบครัวยากจนมักเป็นโรคคนจนกัน แต่เพราะเจ้าชายโจชัวนั้นสูงส่ง ข้าจึงไม่เคยนำมาคิดเลย
จริงๆนะคะ ท่านปู่โลกิเก่งขนาดนี้ แค่มองดูก็รู้แล้วว่าข้าไม่ได้โกหก หากว่านอนไปสักพักแล้วเสด็จพ่อจะถีบเจ้า ข้าจะปกป้องเจ้าเอง ขอบคุณนะเจ้าชายโจชัว ก็ยังได้อยู่นี่นะ ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เจ้าชาย อะ เสด็จพ่อ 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 นี่ เสด็จพ่อหยุดนะเพคะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมจู่ๆเสด็จพ่อถึงจะฆ่าเราล่ะ
ดูดซับไม่ได้
เพราะเวทมนต์ของจักรพรรดิบ้าแข็งแกร่งเกินไป เราเลยดูดซับไม่ทันอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ผลเลยสักนิด แง่แง่
เจ้ารีบหนีไปสิ ซีซีโซเอ กลัวจนสลบ
อะ เจ็บจังเสด็จพ่อ นี่เจนเอง บุตรสาวของท่านยังไงล่ะ เจ็บเหลือเกินรู้สึกเหมือน